สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนลนะคะ วันนี้เราพากันมาอยู่ที่ นครปฐมนะคะตำบลตาก้องพื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านของลูกค้าซึ่งทำการปลูกโรงเรือนสร้างโรงเรือนขององุ่นนะคะ แล้วก็ปลูกพันธุ์องุ่นที่เรามาจัดการทำโครงสร้างแล้วก็รวมถึงปลูกต้นพันธุ์รวมถึงระบบน้ำทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยไปเมื่อวันที่หก พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งมาถึงณวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ สองห้าหกหก นะคะ ก็รวมอายุเวลาก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูการเจริญเติบโตของต้นที่ปลูกไปในอายุ ยี่สิบห้า วันนะคะ ว่ามีการเจริญเติบโตขั้นไหนแล้วแบบไหนบ้าง แล้วก็วันนี้มาแนะนำการใส่ปุ๋ย แล้วก็การพ่นยาให้กับลูกค้านะคะ จะได้ดูแลกันได้ต่อไปนะคะ ค่ะ โรงเรือนนี้มีความยาวทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสี่ เมตร ซึ่งเราทำการปลูกต้นให้ลูกค้าไว้ทั้งหมด สิบสี่ ต้นนะคะ ก็เป็นตัวที่ปลูกแล้วเป็นการรวมสายพันธุ์ได้ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นะคะ เพราะอันนี้ลูกค้าปลูกในบริเวณบ้านเพื่อต้องการไว้ประดับสวนแต่งสวนนะคะ เอ่อ ด้านนี้ที่เราให้ดูก็คือตอนอายุ ยี่สิบห้า วัน ตาพันธุ์ที่เราติดตานะคะ ตรงบริเวณที่พันพลาสติกเนี่ย ทำการแตกยอดขึ้นมา จะสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วแต่การแตกของตานะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ค่ะ ที่เราแนะนำให้ลูกค้าทำก็คือการเด็ดตาข้าง ซึ่งลูกค้าจัดการเรียบร้อยนะคะ คือตาข้างเหล่านี้ที่นอกเหนือจากตาที่เราพันพลาสติกอะค่ะ ก็จะมีแตกออกมาพวกนี้ค่ะ เราทำการให้ลูกค้าเด็ดออกเป็นประจำ เพื่อจะได้อาหารจะได้ไปเลี้ยงตาจริงต้นนี้ให้มันแตกขึ้นไปตามที่เราแนะนำนะคะ ลูกค้าทำต้นผูกต้นจัดต้นไว้สวยมาก สิบสี่ ต้นนี้นะคะ ก็คือเริ่มแตกตากันเกือบทุกต้นนะคะ ก็จะดูต้นนี้ได้เนี่ยค่ะ แตกสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วแต่ว่าต้นไหนใครตาพันจะแตกก่อนและหลังนะคะ แต่ก็จะอายุอยู่ประมาณนี้ เป็นเรื่องปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นบิ๊กเพอร์เลตเนี่ยก็จะแตกจากตาพันอ้วนมาเลี้ยงมาให้ยาวนะคะ ตาป่าพยายามเด็ดออกไว้ให้เกลี้ยง นะคะ การดูแลในระยะนี้นะคะ ก็จะให้ลูกค้าทำการให้น้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง โดยน้ำผ่านระบบสายยางลงมาที่ต้นนี้นะคะ แล้วก็การใส่ปุ๋ยลูกค้าเริ่มใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อตอนอายุได้ ยี่สิบ วัน เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 ได้เพื่อเป็นการบำรุงต้น เราจะมีมีปุ๋ยตัวนี้ใส่ไปเรื่อยๆ ในส่วนของการพ่นยานะคะ ช่วงนี้ระยะนี้ก็จะมีป้องกันเชื้อรา ยาฆ่าหนอน เพลี้ยไฟ แล้วก็จะมีตัวเสริมด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ซึ่งจำเป็นต่อต้นไม้นะคะ เราก็จะทำการให้ลูกค้าพ่นทุกๆห้าทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ สม่ำเสมอเพื่อไม่ให้มีหนอนและแมลงและเพลี้ยไฟมาเพลี้ยไฟมารบกวนนะคะ การปลูกองุ่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำในเชิงการค้าอย่างเดียว เราสามารถทำเป็นไม้ประดับ ตกแต่งสวน ตกแต่งบ้าน อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินระหว่างทาง นะคะ ก็จะทำเป็นโครงสร้างขึ้นมา การปลูกองุ่นให้ได้ผลนะคะ ควรจะมีโรงเรือนเพื่อป้องกันน้ำฝนและน้ำค้าง จะทำให้การปลูกและการดูแลองุ่นนั้นง่ายขึ้นค่ะ ดูแลนะคะ พี่เขาดูแลคนเดียวนะคะ ทั้งหมดนี้ การดูแลที่ที่ทำกับองุ่นนะคะ ช่วงแรกนี่พี่ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ช่วงแรกก็ใส่ ปล่อยค่ะ อายุประมาณยี่สิบก็ใส่ปุ๋ยสิบหกสิบหกไปครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็รดน้ำทุกเช้าทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ
ของของทุกวันทุกวันค่ะ
ค่ะ ยากไหม
ไม่ยากเลยง่ายมาก
<laughs> เพราะว่าเราจะบอกขั้นตอนทีละขั้นละขั้นเนาะ เดี๋ยวเราทำตามขั้นตอนกันไป
ใช่
แล้วก็อย่างวันนี้หนูมีตัวปุ๋ยสูตรปุ๋ยมา มา มาเอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ตัวยาพี่ก็สามารถพ่นยาทุกๆ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ วันแล้วก็ใส่ปุ๋ยทุกๆ
ค่ะ
สิบ วัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเอ่อเราจะมาดูการเจริญเติบโตกันไปทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
นะคะ แต่พี่เขาดูแลต้นไม้เก่งมาก เพราะต้นไม้ที่นี่พี่เขาปลูกเองหมด
<chuckles>
ตัดหญ้าเอง ปลูกเอง ทำแปลงผักเองทุกอย่าง ก็เลยดูแลกันเรื่อยไปนะคะ
เนี่ย ค่ะ
จ้ะ ถ้ามีอะไรถ้ามันมีปัญหา มีอะไรเงี้ยก็ติดต่อเราได้ในส่วนของต้นไม้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร องุ่นด้วยอะไรด้วย คือเดี๋ยวเราดูแลกันต่อเนื่องไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ที่นี่พี่เขาดูแลและจัดทำทุกอย่างตั้งแต่การทำปลูกผักตัวนี้นะคะ จะเป็นพวกผักปลอดสารเนาะที่เราทำแปลงผักขึ้นมา แล้วก็อันนี้มีเริ่มปลูกสตรอเบอรี่ เป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ ปลูกในแปลงเล็กๆ ตัวนี้เป็นมะเขือยาวใช่ไหมคะ อ๋อ เพาะลงไปเป็นต้นมะเขือยาวนะคะ อันนี้แปลงผักทานใบค่ะ ก็จะเป็นผักทานใบหลายๆชนิดเพิ่งเริ่มปลูกเนาะ ตัวนี้เพิ่งเริ่มปลูก แล้วเราก็เพิ่งจะทำแปลง พี่เขาทำแปลงเตรียมดิน ด้วยมีวิธีการเตรียมดินเอง
ผสมดินเอง
ผสมเองด้วย แล้วก็ใช้ดินที่เขาผสมเนี่ยค่ะ เอามาปลูกผัก แล้วก็ใช้กับต้นไม้ทั่วไปนะคะ ด้านนี้เป็นพื้นที่บริเวณบ้านของพี่เขาอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งโซนเป็นบ่อ ตรงนี้จะมีปลาใช่ไหมคะ ด้านล่างนี่มีปลา เลี้ยง อ่า เลี้ยงปลานิลกับปลาแรด แล้วก็เลี้ยงสัตว์ก็จะมีทั้งเป็ด มีทั้งไก่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นไก่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ดูสิตัวน่ารักขนพองๆ ที่นี่จะปลูกพืชผักหลายชนิด มีทั้งไม้ผล ไม้ยืนต้นพืชผัก ด้านนี้ก็จะเป็นละมุดนะคะ เป็นละมุดพันธุ์โบราณเนาะ
ใช่
ที่ลูกยาวน่าจะเป็นกระสวยเอ่อหวานกรอบ
หวานกรอบ
แล้วก็มีลำไย ปลูกมะพร้าว มีทั้งหม่อน มีฝรั่ง คือมีไม้หลากหลายมาก คือแบ่งพื้นที่ในการปลูกอะค่ะ ไว้ทานเองด้วย เหลือเราก็ค่อยจัดการแบ่งขายไป
แบ่งให้กินไม่เคยขาย
<laughs> ส่วนใหญ่ที่นี่บอกว่าจะแบ่งกันทานนะคะ ไม่ค่อยได้ขายค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูการเจริญเติบโตขององุ่นในระยะประมาณ ยี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งการดูแลการใส่ปุ๋ยการให้ยาการพ่นยาเนี่ยแนะนำไว้หมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสในต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะพามาติดตามผลในทุกระยะของการเจริญเติบโตนะคะ ว่าแต่ละระยะนั้นปลูกอย่างไรทำอย่างไรมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกและการดูแลต้นองุ่นของลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวทางในแบบของสวนเรานะคะ ส่วนท่านใดที่มีแนวทางอื่น หรือว่ามีข้อแนะนำเสนอแนะติติงอะไรก็สามารถ พิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะคะ เราจะ นำมาปรับปรุงและแก้ไขในครั้งต่อๆไปได้อะค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอ รบกวนทุกท่านนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางสวนของณัฐธนัน แชลแนลกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ